สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดีกับ YouTube Channel HR Comm Arts ในนี้มีใครทำงาน เอช อาร์ บ้างไหมครับที่ดูคลิปกันนะครับ ถ้าใครที่ทำงาน เอช อาร์ โดยเฉพาะในส่วนของงานฝึกอบรมนะครับ คงจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับ จากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดฝึกอบรมได้ตามปกตินะครับ ก็จะมีผลต่อสัดส่วนของจำนวนของคนที่เข้าฝึกอบรมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางไปยื่นเอกสารนะครับ ทางกระทรวงแรงงานและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับ ก็มีประกาศออกมาทั้งหมด สาม ฉบับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ฉบับแรกที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ก็เป็นประกาศของกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็ฉบับต่อมานะครับ ก็เป็นประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ฉบับที่สามนะครับ ก็เป็นของคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวใครที่จะดูรายละเอียดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของ สาม ฉบับนี้นะครับ ประกาศทั้ง สาม ฉบับนี้ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดลงมาดูได้นะครับ หรือใช้อ้างอิงประกอบในการทำงานได้ด้วยนะครับ ผมสรุปใจความสำคัญนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนทำงาน เอช อาร์ ในส่วนของฝึกอบรมนะครับ ออกมาให้ดูเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันจากประกาศทั้งหมด สาม ฉบับนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการยื่นสทสองนะครับ ปกติแล้วจะต้องยื่นภายในเดือนมีนาคมของปีที่ถัดจากปีที่เสร็จสิ้นการฝึกอบรมนะครับ แต่ในการฝึกอบรมของปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาขยายให้ไปถึงภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ในส่วนของการยื่นรับรองหลักสูตรภายหลังเสร็จสิ้นการฝึกอบรมนะครับ ปกติต้องยื่นภายใน หกสิบ วันนะครับ เขาก็ขยายให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็สัดส่วนของลูกจ้างที่ต้องอบรม ปกติแล้วจะต้องไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ เขาก็ลดให้เหลือร้อยละสิบนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เป็นผลจากประกาศ สาม ฉบับที่ผมให้ดูคร่าวๆก่อนหน้านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กดติดตามกันได้ที่นี่ครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ